สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกกันในวันนี้นะครับ เราจะมาดูกันที่คำพูดหนึ่ง ซึ่งผมว่ามันทรงพลัง แล้วก็เอ่อชวนให้คิดมาก ๆ เลยคำพูดนี้มาจาก Herbert Hoover นะครับ อดีตประธานาธิบดีสหรัฐที่เคยกล่าวไว้ว่า "Older men declare war, but it is youth that must fight and die." ถ้าแปลกันตรงๆก็คือ คนแก่ประกาศสงคราม แต่เป็นคนหนุ่มสาวที่ต้องสู้และตายนะครับ วันนี้เราจะมาลองสำรวจความหมาย บริบททางประวัติศาสตร์ แล้วก็ทำไมคำพูดนี้ มันยังสำคัญอยู่กับเราในปัจจุบันนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ทบทวนกันนิดหนึ่ง Herbert Hoover นี้คือประธานาธิบดีคนที่ สามสิบเอ็ด ของสหรัฐใช่ไหมครับ อยู่ในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสาม
ใช่ค่ะ ซึ่งช่วงนั้นก็เป็นยุคเอ่อเศรษฐกิจตกต่ำครั้งใหญ่ หรือ Great Depression พอดีเลยนะคะ แต่ว่าจริง ๆ แล้วมีอีกบริบทที่น่าสนใจมาก แล้วก็อาจจะหล่อหลอมมุมมองในคำพูดนี้ของเขา คือประสบการณ์ช่วงสงครามโลกครั้งที่หนึ่งค่ะ
อ๋อเหรอครับ ช่วงก่อนเป็นประธานาธิบดี
เบลเยียมที่ถูกเยอรมนียึดครอง แล้วก็ดูแลผู้ลี้ภัยเยอะมาก การได้เห็นผลกระทบของสงครามโดยตรงแบบนั้นนะคะ โดยเฉพาะกับคนธรรมดากับพลเรือน มันน่าจะทำให้เขาเข้าใจลึกซึ้งเลยว่าต้นทุนของสงครามจริงๆอ่ะมันคืออะไร
อืม เข้าใจเลยครับ ถึงแม้ว่าตัวเขาเองจะไม่ได้เป็นผู้นำในช่วงสงครามโดยตรง แต่ก็เห็นภาพความเสียหายมาเยอะ
ถูกต้องค่ะ บริบทตรงนี้น่าจะสำคัญมากทีเดียว
โอเคครับ งั้นเรามาลองดูตัวคำพูดกันชัดๆ อีกทีนะครับ แยกเป็น สอง ส่วน older men declare war คนแก่ในที่นี้เอ่อผมเข้าใจว่าคงไม่ได้หมายถึงอายุอย่างเดียวถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ ไม่ใช่แค่เรื่องอายุตามบัตรประชาชน แต่ older man ในที่นี้น่าจะหมายถึงกลุ่มคนที่มีอำนาจในการตัดสินใจอะค่ะ พวกผู้กำหนดนโยบาย ซึ่งก็มักจะเป็นคนรุ่นที่อาวุโสกว่า มีประสบการณ์มากกว่า อยู่ในตำแหน่งสูงๆทางการเมืองหรือการทหาร คนกลุ่มนี้แหละค่ะ ที่เป็นคนชั่งน้ำหนักเหตุผลต่างๆ ผลประโยชน์ แรงกดดัน แล้วก็ตัดสินใจ ประกาศสงคราม ซึ่งการตัดสินใจแบบนี้มันมักจะเกิดขึ้นในห้องประชุม หรือว่าในทำเนียบที่อยู่ห่างไกลจากสนามรบจริง ๆ นะคะ
ครับ แล้วส่วนที่สองนี่สิครับ "But it is youth that must fight and die." ผมว่าตรงนี้แหละที่มันกระแทกใจ
ใช่เลยค่ะ นี่คือหัวใจสำคัญของคำพูดนี้เลย มันเป็นการชี้ให้เห็นความจริงที่แบบค่อนข้างเจ็บปวด แล้วก็อาจจะดูไม่ยุติธรรมนะคะว่า ภาระที่หนักที่สุด ผลกระทบที่รุนแรงที่สุด จากการตัดสินใจนั้นนะคะ มันตกไปอยู่กับคนอีกกลุ่มหนึ่งก็คือ youth หรือคนหนุ่มสาวคำว่า youth นี่ก็เป็นคำรวมๆหมายถึงคนวัยหนุ่มสาวทั้งรุ่นเลยนะคะ พวกเขาคือคนที่ต้องถูกเกณฑ์ไป ต้องไปฝึก แล้วก็ถูกส่งไปแนวหน้า ต้องไปเผชิญหน้ากับความรุนแรง เสี่ยงชีวิต หรือบางทีก็เสียชีวิตไปเลย
อืม มันเหมือนตอกย้ำเลยครับ ว่ามีช่องว่างขนาดใหญ่ ระหว่างคนตัดสินใจ กับคนที่ต้องไปรับผลในสนามรบจริง ๆ มันเป็นภาพที่ชัดมากนะครับว่า สงครามมันเรียกร้องการเสียสละที่แบบสูงสุดจริง ๆ จากคนรุ่นที่ยังมีอนาคตอยู่ข้างหน้าตั้งเยอะ ก็เลยอดสงสัยไม่ได้ว่าทำไมโครงสร้างแบบนี้ มันถึงดำรงอยู่ได้เรื่อยมาในประวัติศาสตร์ครับ
อืม เป็นคำถามที่ซับซ้อนเหมือนกันนะคะ ส่วนหนึ่งก็คงเป็นเรื่องโครงสร้างอำนาจทางการเมือง สังคม ที่อำนาจมักจะรวมศูนย์อยู่ที่คนรุ่นอาวุโสกว่า ซึ่งเขาก็อาจจะมีมุมมองเรื่องความมั่นคง หรือผลประโยชน์ของชาติที่ต่างออกไป แล้วก็ในหลาย ๆ วัฒนธรรมนะคะ ก็มีความคาดหวังอยู่แล้วว่า คนหนุ่มสาวนี่แหละ คือกำลังหลักในการปกป้องประเทศคำพูดของฮูเวอร์เนี่ยเขาไม่ได้เสนอทางแก้อะไรโดยตรงนะคะ แต่มันทำหน้าที่สำคัญมากคือ เปิดโปงความจริงข้อนี้ให้เราเห็นชัดๆ ให้เราได้ตระหนักแล้วก็ตั้งคำถามกับมัน
ครับ แล้วถ้ามองในปัจจุบันล่ะครับคำพูดนี้ก็ผ่านมานานพอสมควรเกือบศตวรรษแล้ว แต่ทำไมเรายังรู้สึกว่ามันมันยังจริงอยู่เสมอเลย
ถ้าแก่นของมันยังเป็นจริงอยู่ค่ะ ในความขัดแย้งหลาย ๆ ที่ทั่วโลกเลย ไม่ว่าจะเป็นสงครามเก่า ๆ ที่ผลกระทบยังอยู่ หรือความตึงเครียดใหม่ ๆ ที่เกิดขึ้น เราก็ยังเห็นภาพคล้าย ๆ เดิม คือผู้นำประกาศนโยบายทางทหาร หรือส่งสัญญาณอะไรบางอย่าง แล้วภาพข่าวก็ตัดไปที่ทหารหนุ่มสาวที่ชายแดน หรือในสนามรบคำพูดนี้มันเลยกลายเป็นเหมือนเครื่องเตือนใจสากลไปแล้วค่ะว่า สงครามมันมีราคาที่ต้องจ่ายนะ แล้วใครกันแน่ที่เป็นคนจ่ายราคานั้นจริง ๆ ซึ่งมันไม่ใช่แค่เรื่องชีวิตนะคะ มันรวมถึงบาดแผลทางใจ โอกาสที่หายไป อนาคตที่เปลี่ยนไปของคนทั้งรุ่นเลย
ได้ยินว่ามีการวิเคราะห์มีเชิงภาษาด้วยใช่ไหมครับ ที่ทำให้คำพูดนี้มันดูมีพลังเป็นพิเศษ
มีส่วนค่ะ โครงสร้างประโยคในภาษาอังกฤษที่เขาใช้ it is that นะคะ ที่บอกว่า it is youth that must fight and die มันเป็นการเน้นย้ำ emphasis แบบชัดเจนเลย ว่าไม่ใช่ใครอื่น แต่เป็นเยาวชนกลุ่มนี้นะที่ต้องแบกรับภาระนี้ แล้วการใช้คำว่า youth ซึ่งเป็นคำนามรวมๆ ที่หมายถึงคนทั้งกลุ่ม ไม่ใช่แค่คนใดคนหนึ่ง ยิ่งทำให้ข้อความมันมีพลังกระทบใจมากขึ้นไปอีกค่ะ
พอฟังแบบนี้แล้วเอ่อทำให้เห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลยครับว่าคำพูดของฮูเวอร์เนี่ยมันไม่ใช่แค่การบ่นหรือการต่อต้านสงครามแบบผิวเผิน แต่มันคือการกระตุ้นให้เราคิด ให้เราพิจารณาอย่างลึกซึ้งจริง ๆ ถึงกลไกของอำนาจ ความรับผิดชอบ และก็ผลกระทบที่ตามมาของการตัดสินใจใหญ่ ๆ ระดับชาติ โดยเฉพาะเรื่องความเป็นความตายแบบนี้
ถูกต้องเลยค่ะ มันทิ้งคำถามที่ทรงพลังมาก ๆ ไว้ให้เราคิดต่อ คำพูดนี้เหมือนเป็นกระจกที่สะท้อนกลับมาถามสังคมเรานะคะ ว่าเราอยากจะส่งเสริมคนรุ่นใหม่ให้เดินไปทางไหนกันแน่ เราอยากเห็นพลังของพวกเขาไปสู่การสร้างสรรค์ ไปสู่นวัตกรรม การแก้ปัญหาต่างๆ หรือเราจะยังอยู่ในวงวนเดิมๆที่ส่งพวกเขาไปสู่สนามรบเพื่อสะสางความขัดแย้งที่อาจจะเริ่มมาจากคนรุ่นก่อนๆ มันเป็นคำถามที่พื้นฐานมาก ๆ เลยนะคะ เกี่ยวกับคุณค่าที่เราให้กับอนาคต และวิธีที่เราเลือกที่จะปกป้องหรือสร้างอนาคตนั้นขึ้นมาค่ะ